กราบสวัสดีครับผมกราบสวัสดีครับวันนี้ผมจะพา มาดูความเรียบร้อยของตัวบ้านซึ่งผู้รับเหมาเนี่ยให้ผมมาเช็คตรวจสอบความเรียบร้อยของตัวบ้านก่อนที่จะส่งมอบ อีกประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับอีกประมาณสักเดือนนึงตอนนี้ตัวบ้านผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ประมาณ 99% แล้วเรียบร้อยนะครับตัวบ้านนะครับก็เสร็จเรียบร้อยวันนี้ผมก็เลยจะมาดูความเรียบร้อยถ้ามันมีปัญหาตรงไหนบ้างแก้ไขตรงไหนบ้างก็จะได้แก้ภายในเวลา1เดือนที่จะส่งมอบนะครับ ผมก็ต้อง รีดมา เป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าเราจะมาดูอะไรบ้างนะครับตรวจสอบอะไรบ้างเนาะ นี่ครับผมรีดมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในนะครับว่าเราต้อง ดูอะไรบ้างความสำคัญของตัวโครงสร้างบ้านนะครับว่าวันนี้ลมแรงอากาศดีมาก จุดแรกที่เราต้องดูนะครับจุดแรกที่เราต้องดูเราตรวจสอบเนี่ยก็คือบริเวณพื้นที่ในการก่อสร้างว่าผู้รับเหมาได้เคลียร์พวกขยะนะครับอุปกรณ์แม่แบบไม้แบบสังกะสีที่เขาจะมาสร้างบ้านเนี่ยเขาเคลียร์ให้เราออกหมดหรือยังนะครับเอาง่ายๆก็คือขยะ รอบบริเวณพื้นที่ในการก่อสร้างว่าเขาเคลียร์ให้เราหรือยังนะครับหลังจากนั้นเราค่อยจะมาดูตัวโครงสร้างของตัวบ้านภายนอกตัวบ้านนะครับนี่คือหลักการคือดูพื้นที่บริเวณรอบบ้านพื้นที่ที่เราก่อสร้างนี่ครับ ขยะไม้บงไม้แบบพวกนี้นะครับสังกะสีเนี่ยเขาเคลียร์ออกไปหมดหรือยังเพราะอะไรรู้ไหมฮะ ถ้าเขาทิ้งขยะให้เรา ดังนั้นเราก็ต้องมีค่าขนส่งในการทิ้งอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็ให้เขารื้อออกไปหมด พวกไซต์งานที่พัก ช่างที่พักอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้เขาให้รื้อออกไปนี่คือดูบริเวณพื้นที่บ้านต่อไปเราก็จะไปดูภายนอกตัวบ้านและทีนี้เข้ามาโครงสร้างบ้านและภายนอกตัวบ้านว่ามีอะไรบ้างไปดู ทีนี้การดูภายนอกตัวบ้าน เราก็ต้องมาดูรายละเอียดที่ว่าเราออกแบบบ้านว่าเราออกแบบมีอะไรบ้างโครงสร้างอะไรบ้างอย่างบ้านตัวนี้ผมก็ต้องการมีระเบียงผมก็ต้องมาดูระเบียงความเรียบร้อยของระเบียงของช่างที่เขาติดตั้งระเบียงให้เรามีความแข็งแรงไหมนะครับแผ่นไม้ที่เราเลือกเนี่ย ตรงตามสเปคที่เราเลือกไหมนะครับเราก็มาดูนะครับส่วนด้านบนนะฮะฝ้าด้านนอกเราก็ต้องมาดูอีกว่าช่างฝ้าเนี่ยเขาติดตั้งให้เรา เข้ามุมสวยงาม มีความปราณีตไหมเราก็มาดูนะครับตรงไหนมันแตกตรงไหนมันกระบุมกระบำแล้วก็สั่งให้เขาแก้ไขให้เราก็มาดูโอเคถือว่าโอเคผ่าน เสาหน้าบ้านเขาเรียกว่าเสาโชว์เสาประกบตัวเนี้ย สีเราเลือกมาโอเคไหมประกบยิงสกรูครบหรือเปล่านะครับมาดูมันโยกได้ไหม มันแข็งแรงไหมอะไรเงี้ยเราก็มาดู ชายคาหลังคาพวกเนี้ยนะครับก็ให้ผู้รับเหมาเขามาแปะไอตัวกันนกอ่ะกันนกเขาเรียกกันนกหรือเขาเรียกอะไรอ่ะ ปิดเพื่อจะปิดไอตัว PU ไว้ไม่อยากให้โชว์ PU อ่ะ มันจะไม่เนียนนะครับผู้รับเหมาเขาก็ให้ช่างเข้ามาแก้ไขแปะติดให้นะครับ เพื่อดูแล้วให้มันดูเป็นระเบียบ เอาละครับหลังจากที่เราเดินรอบตัวบ้านเป็นที่เรียบร้อยเราก็เดินเข้ามาข้างในมาตรวจโครงสร้างภายในอย่างเช่นฝ้าหลอดไฟนะครับติดครบตามจำนวนที่เราออกแบบไว้ไหมนะครับ หน้าตรงหน้าต่างบานประตูพวกเนี้ยเราก็มาดูความเรียบร้อยนะครับอย่างสวิตช์ไฟ เต้ารับ ความละเอียดของตัว พวกระบบไฟอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องมาดูว่าเขาทำให้เราตามแบบที่เราวางไว้ไหมนะครับมาดูความเรียบร้อยมีตรงไหนที่มันใช้งานได้ใช้งานไม่ได้ผมก็ต้องมาดูเหมือนกันนะครับอย่างประตูห้องอย่างเงี้ย ล็อกอยู่ใช่ไหม หลังจากที่เราเดินตรวจสอบภายในตัวบ้านทั้งห้องน้ำบานประตู บานหน้าต่างเราก็ต้องมาตรวจสอบว่าบานไหน ที่มันมีปัญหานะครับเปิดฝืดบ้าง เปิดแบบไม่สะดวกติดติดขัดขัดเราก็ควรให้ช่างเขาแก้ไขนะครับ เราก็มาตรวจเช็คนะครับหน้าต่างห้องนอนพวกนี้นะครับ ปลดล็อกได้ไหมนะครับ อากาศเย็นดีมากเลย นี่แหละครับการตรวจสอบ เหงื่อสดเลยเนี่ย การตรวจสอบตัวบ้านโครงสร้างบ้านถ้าเราเจอปัญหาได้เร็วนะครับเราก็จะได้แจ้งกับผู้รับเหมาให้เขาทำการแก้ไขก่อนที่จะส่งมอบจริงนะครับก่อนที่จะส่งมอบจริงมันจะได้ไม่มีปัญหาภายหลัง ผู้รับเหมา บริษัทนี้ ถือว่า มีความละเอียดรอบคอบคือเขาบอกว่าปล่อยสักเดือนหนึ่งเลยนะครับเพื่อที่จะดูความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นภายหลังหลังจากส่งมอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างน้อยเขาก็บอกว่าสักเดือนหนึ่งเอาให้มันฝนลงมาเลยว่าจะดูว่าหลังคามันมีปัญหาไหมตัวโครงสร้างบ้านมันทรุดตัวไหมนู่นนี่นั่นต่างๆนานา มันก็จะได้เจอปัญหานะครับหลังจากนั้นเขาก็ทำการแก้ไขพอแก้ไขเสร็จปุ๊บเขาค่อยจะส่งมอบให้เรานะครับนี่ก็คือ เพื่อที่จะ ส่งงานแล้วก็จบไปเลยไม่ต้องมาแก้ไขภายหลังไอ้ตัวเราเองก็จะได้รู้ว่าตรงไหนมันมีปัญหาไม่มีปัญหาเราก็จะได้บอกเขาแก้ไขเลยโดยที่เราก็ต้อง โดยที่เราเองเนี่ยไม่ต้องมาแก้ไขปัญหาเองทีหลัง